เฮ้ย แป้ง ฉันคุ้นๆผู้หญิงคนนั้นว่ะ
คนไหนวะ ผู้ชายคนนั้นอะแฟนแกเหรอ คนหนึ่งก็เสิร์ฟอาหาร อีกคนหนึ่งก็เก็บขวดขาย
ดูกระจอกดี
เฮ้ย ปิน
ก็ที่ต้องมานั่งทำงานตอกต่อยแบบเนี้ย ก็เพราะพ่อแม่แกคงทิ้งหนี้สินไว้ให้ ก่อนจะย้ายไปอยู่บนสวรรค์ใช่ปะ
วันนี้ต้องรวยแน่ๆเลย คนเรานี่มันก็แปลกเนาะ ถังขยะมีให้ทิ้ง ไม่ทิ้ง ทิ้งข้างทาง แบบเนี้ย ก็สบายโกสุดหล่อเลยสิครับ เก็บไปขายให้หมด
นี่นาย
ครับ
ฉันให้ ฉันเห็นนายเก็บขวดมาตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ นายไม่ร้อนบ้างเหรอ
โห ร้อนสิครับ ว่าแต่คุณเก็บขวดมาให้ผมเยอะขนาดเนี้ย เจ้านายคุณเขาไม่ว่าเหรอครับ
ไม่ว่าหรอก ผู้จัดการฉันบอกว่าเจ้าของร้านเขาใจดี ชอบเก็บขวดเนี่ยมาให้คนเก็บขยะข้างทางอยู่แล้ว
ใจดีนะครับ เอออันเนี้ยถุงเนี้ยผมขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ ชีวิตฉันอ่ะก็ลำบากเหมือนนายนั่นแหละพรุ่งนี้นายมาอีกรอบสิ เดี๋ยวฉันอ่ะจะเก็บขวดไว้ให้
มันจะดีเหรอครับ
ดีสิ
เร็วฉันหิวแล้ว
ไม่ต้องบ่นเลยแป้ง ก็แกนั่นแหละชวนเปลี่ยนร้านอ่ะไม่งั้นถึงต้องนานแล้วนะ เฮ้ย แป้ง ฉันคุ้นๆผู้หญิงคนนั้นว่ะ
คนไหนวะ คนที่ยืนคุยกับคนเก็บขยะน่านะ
อืม
อุ๊ย นั่นมันปิ่นเพื่อนเก่าเราตอนเรียนนี่ ไม่ได้เจอกันนาน เข้าไปทักเพื่อนกันไหม
เออ ไปดิ ไม่ได้คุยกันต้องนาน คิดถึงอ่ะ ไปเร็วไป
เยอะ
ได้เยอะไหมคะ
เยอะเลยครับวันนี้
เฮ้ย ปิ่นจริงๆด้วยแก
ปิ่นเพื่อนรัก สบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน ทำงานอยู่ร้านนี้เหรอ
เราเพิ่งมาทำงานร้านนี้ได้ไม่นานอ่ะ แป้งกับมิ้นสบายดีนะ
สบายดี หน้าที่การงานของเราสองคนน่ะ ก็ดีนะ ปิ่นอยากไปทำงานกับเราไหม เดี๋ยวเราฝากให้
เฮ้ยแป้ง แกลืมไปหรือเปล่า ว่าปิ่นอะเขาเรียนไม่จบ แล้วเขาจะไปทำงานกับพวกเราได้ยังไงแล้ว
อุ๊ย ขอโทษนะปิ่น ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันลืมไปเลย
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันไปหาโต๊ะข้างในให้นะ
อืม
ไปก่อนนะนาย
เฮ้ยแก
เดี๋ยวดูเมนูก่อนนะ เดี๋ยวปิ่นมารับออเดอร์ให้
นี่ปิ่น ผู้ชายคนนั้นอะแฟนแกเหรอ
ไม่ใช่ ปิ่นยังไม่มีแฟน แต่ปิ่นเห็นเขาเก็บขวดขายน่ะ ปิ่นก็เลยเอาขวดในร้านที่ไม่ใช้แล้วไปให้เขา
นี่แกจะอายทำไม ผัวเมียช่วยกันทำมาหากินน่ะ น่ารักดีออก คนหนึ่งก็เสิร์ฟอาหาร อีกคนหนึ่งก็เก็บขวดขาย
ใช่จ้ะ ดูกระจอกดี อุ๊ย ดูเหมาะสมกันดีนะจ๊ะ
ปิ่นว่าเราสั่งอาหารกันก่อนดีกว่าไหม
งั้น อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ ดูราคาแพงเหมาะสมกับเราดีเนาะมินเนาะ
จัดไป
โอเค เอาไป
โอเค เดี๋ยวปิ่นเอาอาหารมาเสิร์ฟนะ
อุ๊ย ร้านร่มรื่นดีเนาะแก
ใช่บรรยากาศก็ดีดีแล้วแต่ร้านสวยมากเลยนะแกแป้งสนุกดีว่ะแก
อืม ทักทายเพื่อนเก่าทั้งทีอ่ะ มันต้องสนุกกว่านี้
นี่นายยังไม่กลับเหรอ
แล้วคุณไม่ทำงานเหรอ เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
ไม่โดนหรอก ผู้จัดการบอกให้ฉันพัก บอกว่าให้รอลูกค้าสองคนนั้นกลับไปก่อน ค่อยเข้าไปทำงาน
ผู้จัดการคุณใจดีเนาะ
ผู้จัดการคงเห็นละมั้ง นี่คุยกันมาตั้งนาน ฉันยังไม่รู้จักชื่อนายเลย นายชื่ออะไรหรอ
อ๋อ ชื่อโกอ่ะ
เราปิ่นนะ รถหรูไปไหนไม่รู้
เนี่ยเป็นไง พักนานยัง
ก็นานแล้ว
เนี่ยเสร็จตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปเก็บตรงนู้นต่อ
โอ้โห
ได้ของกินมือนี้แน่นอนเลย เฮ้ย ปิ่น
อุ๊ยขอโทษนะเพื่อนรัก ฉันมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ปิ่นเขาไม่ว่าอะไรหรอกแป้ง ไปกันเถอะเสียเวลา ไปก่อนนะจ๊ะปิ่นบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นอะไรมากไหมปิ่น
ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้าไม่ได้โกะช่วยไว้อะก็อาจจะเป็นก็ได้นะ
นี่ ปิ่นยังมาขำอีกเหรอ โกว่า ดูสองคนนั้นน่ะ ไม่น่าใช่เพื่อนปิ่นเลยนะ
อืม เพื่อนสมัยมัธยมน่ะ แต่ จะว่าเพื่อนก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าก็แค่เรียนห้องเดียวกัน
แล้วทำไมเขาต้องแกล้งปิ่นด้วยอ่ะ
ปิ่นก็ไม่รู้อ่ะ แต่ปิ่นไม่เคยทำอะไรให้ใครนะ ไม่รู้ทำไมเขาถึงเกลียดปิ่น
โกว่า ปิ่นอยู่ห่างๆสองคนนั้นดีกว่า เขาดูแล้ว นิสัยไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
อืม ขอบใจนะ
แป้ง ที่ปิ่นเขาต้องเลิกเรียนเนี่ยก็เพราะว่าที่บ้านล้มละลายใช่ปะวะ
ก็ที่ต้องมานั่งทำงานตอกต่อยแบบเนี้ย ก็เพราะพ่อแม่แกคงทิ้งหนี้สินไว้ให้ ก่อนจะย้ายไปอยู่บนสวรรค์ใช่ปะ
น่าสงสารจังเลยนะปิ่นจากคุณหนู ต้องกลายมาเป็น คนตกบ่อขยะแบบเนี้ย
นี่เธอสองคนต้องการอะไรกับฉันกันแน่
ก็เปล่านี่
เธอแกล้งฉันฉันไม่ว่าแต่เธออย่ามาลามปามถึงพ่อแม่ฉัน พ่อแม่ฉันเกี่ยวอะไรด้วย
ก็ไม่เกี่ยวนะ แต่แค่เมื่อก่อนอะ ฉันอิจฉาแกที่มีพ่อแม่รวย แล้วก็หมั่นไส้ ที่มีแต่คนมารุมชอบแกอะ
เพราะคนที่เธอชอบมาชอบฉันอย่างนั้นนะสิ ทั้งๆที่ฉันก็ไม่เคยคบใคร น่าสมเพชเนาะ ต่อไปนี้ถ้าเธอแกล้งฉันอีก ฉันจะไม่ยอมแล้วนะ
อุ๊ย กลัวจัง แล้วเธอไม่กลัวตกงานเหรอจ๊ะ งานยิ่งหายากด้วย อ้อ แล้วก็เรียนไม่จบนี่
กล้ามีเรื่องกับลูกค้าเหรอ เธอคิดเอานะว่าระหว่างฉัน กับเธออะ เขาจะเชื่อใคร อุ๊ย ช้อนหล่น คุณพนักงานเสิร์ฟขา รบกวนช่วยไปเอาช้อนคันใหม่ให้หน่อยได้ไหมคะ
เลิกแกล้งปิ่นได้ละ เป็นหมาบ้าเลยไง
นี่แกเป็นใครอะ กล้ามาทำกับฉันอย่างนี้ได้ไง
นี่คุณผู้ดีสองคน จำผมไม่ได้เหรอครับ
แกคนเก็บขยะแกกล้ามาสาดน้ำใส่ฉันอย่างนี้ได้ไง
ทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะครับ ก็ที่นี่มันร้านผมอีกอย่าง คุณก็มาทำคนของผม
แกเนี่ยนะจะเป็นเจ้าของร้าน คนเก็บขยะแบบแกเนี่ยนะ จะเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่โตแบบเนี้ย
ผมเทน้ำใส่คุณขนาดนี้ ก็ไม่เห็นมีใครมาช่วยเลย ก็ผมเป็นเจ้าของร้านที่นี่ไง
แล้วไหนล่ะหลักฐานที่แกจะมาเอาผิดพวกฉัน
ผมจะบอกอะไรคุณสองคนให้นะ ที่ร้านของผมมันมีกล้องวงจรปิด มันได้บันทึกภาพของคุณไว้หมดแล้ว และอีกอย่างนะ คุณเห็นปิ่นอะ เป็นพนักงานใช่ไหมจะทำอะไรกับเธอก็ได้จะแกล้งอะไรเธอก็ได้เพราะถึงยังไงอะ เธอคงไปเอาผิดพวกคุณไม่ได้ แต่ขอโทษนะ ยังไงผมก็ไม่ยอมหรอก และก็วันนั้นที่คุณขับรถมาชนปิ่น โทษฐานพยายามฆ่าเลยนะครับ แล้วเราลองมาดูกัน ว่าคุณกับผม ใครจะชนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพัก อ๋อเดี๋ยว แล้วผมขอสั่งคุณสองคนนะ ตั้งแต่วันนี้ เลิกมาวุ่นวายกับปิ่นได้แล้ว
แกคนเดียวเลยแป้งหาเรื่องไปแกล้งมันเป็นไงฉันจะซวยไปด้วยเลยโอ๊ยโอ๊ยใครจะไปรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ
ขอบคุณนะคะคุณโก แล้วก็ขอโทษด้วยที่คิดว่า คุณเป็นคนเก็บขยะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับปิ่น มันก็ไม่แปลกเลยถ้าคนอื่นจะเข้าใจผิด เพราะผมแต่งตัวซะขนาดนั้น แต่เรื่องที่ว่า ผมบอกว่าคุณเป็นแฟนผมอะ ผมพูดจริงนะครับ ปิ่น คุณเป็นแฟนผมนะครับ
ขอบคุณนะคะ แต่ ปิ่นไม่คู่ควรกับคุณหรอกค่ะ
แค่ คุณเป็นคนจิตใจดี ขยัน แค่นี้ก็พอแล้วครับ ให้ผมดูแลคุณนะครับปิ่น
ค่ะ